เนาะเอา
กุ้มเย็นเนาะ
โอเค เย็นคำคูณหนุนขึ้น อยู่เย็นเป็นสุข
เลยซะหดเลย หดเลยซะ
คำคูณ
เอาเปลี่ยนกันฮดมาเลยฮะ
เปลี่ยนกันโฮด
เปลี่ยนกันฮด
เอาของเงินนี่เอาเบิ่งดูในท้อง
โฮดน้ำหอมก่อนพี่น้องเอ้ย
คำคูณมีโชคมีไส้เงินคำไหลน่องเงินทองไหลมาเด้อ
เอาขึ้นมาบัดนี้นะ
เริ่มมาเริ่มมา
พี่น้องเอ้ยพวกกำลังย่อเลย โดยกล่าวสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อน้องอาตีอีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ่อตอนนี้กะเพิ่นกำลังสิย่อเสาย่อเสาควันพี่น้องเอ้ยเนาะตั้งก่อนอันหนึ่งบอกประมาณนี้เลยเพิ่นว่าเนาะ โดยบรรยากาศก็แบบว่าบดแห้งอีหลีเนาะมื้อนี้บ่แดดเลยพี่น้องเอ้ยโดยหลายขู่หลายคนแห้งอีหลีเนาะเพิ่นก็มาย่อเสาซอยหั่นแหละพี่น้อง โดยพี่น้องเอ้ย เอาสบายดีเด้อแสง
โดยสบายดี
โดยสบายดีเด้อทองเด้อ
สบายดี
มือแทะ ในปะนาง
สบายดี
นางต่ำแทะ
เจ้าแสงหันมา
สาวอันนั้น ดอกคูณพี่น้องดอกคูณแล้วก็ต้นกล้วยเนาะต้นอ้อยน้ำใบคูณใบย่อ
ไม่คุณไปย่อคุณว่า แม่นสบายดีเด้อ
มื้อนี้คือหนึ่งสุดงามแท้ซา
แม่นอยุจับสุดมาเลยครับมาหำมาเลยจังวะ
โดย
ใช่แน่ปลาอาหารให้มันมันๆแน่เดี๋ยวสิมายามดอก
ใช่มา
มาใส่
มันๆเนาะ
ใช่ก็ใช่เด้อโชคให้มาน
โดย
น้ำหอมหอมอยู่
น้าไอ้แสงน้ำหอมน้ำหอม น้ำอันกระติกน้ำ ลงน้ำน้ำหอมอยู่กระติกน้อยใช่น้ำหอมกระติกน้อย
ถึงน้อยแล้ว นี่ตัวนี้
ต้นกล้วย
ให้ผู้หนึงฮดก็ได้นี่
มาขอจิ้มเป็นเจ้า
เอสาเป็นคนหดน้ำหอมก็ได้
เปลี่ยนกัน
โดย
ใช่อันบ่ น้ำหอมนี่
ฮดนั่นแกฮดเสาฮดกลุ่มฮดเสา
เออมันข้าวผ้าโอเคเอาน้ำหอมใส่ก่อน
ใส่น้ำหอมก่อนจังหดเนาะ
ให้มีเกลือ เกลือมานำเอา เกลือใส่ติ้งเสาก่อน
สั้นๆก็ได้ บ่ได้เอามาฉันดอก
เอาเกลือเห็ดกินเนี่ยบ่ได้มาบ่
เขาได้เอามาแต่เฮือน
ป้าตัวหอมขนาด
เกลือเป็นหัวมาใส่นี่ ให้มันกันทุกสิ่งทุกอย่างอะนะ
น้ำหอมหน่อยซะเนาะ สิเท
อันใดก็
ฮดเสาพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิมาตั้งเสาอันนี้ก่อนเพิ่นเอิ้นเสาหยังเกาะตัวนี้
เสาขวัญเสาเอกของเพิ่น
เสาขวัญ
กันแนวบ่ดีนะ
มามัดใส่ในนี่เนาะ
มันกันปวกได้
เออ
เปิดคือมัดอันนั้น
ยับก่อนอีหล่ะ
มัดใส่
ยับออกมาก่อนเร็ว
โหเช้านี่แหละ
เอามัดใส่ทั้งดุมเวลาเขาฉีดจอดเล็กเออเวลา
ยับไปผูยับไปลงผู
เออเดี๋ยวนี้เราก็ได้นี่เออ
วาง
เดี๋ยวพามัดก่อน
เอาเลยใช้ บ่ดีบ่
ลงซุ่มเย็นเนาะเอา
กุ้มเย็นเนาะ
เออโอเค ซุ่มเย็นคำคูณนุนเกิด อยู่เย็นเป็นสุข
เลยบ่นี่
มื้อนี้ครับอากาศก็ชุ่มเย็นซะนี่เนาะ
คักแล้วคักแล้ว
บ่ฮ้อนบ่หนาวอีก
แน่นอยู่บ่
อันนั้นดีดีดีมาพี่คือสิย่อเช้าขึ้นมา
ได้
ไปเด้อวันนี้เด้อเด็กน้อยไปเด้อบอกเบิดเด้อบัดนี้
ว้าวไอ้แสงเห็นแล้ว ใบดอนเลย ขนมเบงก็งามเนาะ
อันนี้ ใส่ให้ทำให้คุณ
บ่มีเงินเหรียญเนาะ
เรามีเงินเหรียญ บ่ได้ใส่เงินเหรียญ
เพื่อนน่ะลืมมา
ใส่เงินเหรียญเลย
มามันยัง โอ้มีอยู่
เอา
หดเลยซะหดเลย หดเลยซะ
คำมันคูณ
เอาเปลี่ยนกันโฮสมาเลยฮะ
เปลี่ยนกันโฮด
เปลี่ยนกันโฮส เอาเงินแน่เอาเบิ่งดูในท้อง
โฮดน้ำหอมก่อนพี่เลย
ไม่คูณมีโชคมีไส้เงินคำไหลน่องเงินทองไหลมาเด้อ
คือเสา
ใครยามีเออ เงิน
เดี๋ยวทองโฮด
ผู้สร้าง
โฮดสะทอง
สร้างกาให้มีโชคมีลาภเนาะ
นอนฟันได้เลข
เออ
มีลาบเด้ออยู่ดีมี
ไปนิดหน่อยออกก่อนบัดนี้
ยามมาเด้อยามมาเด้อยามมาเด้อวันนี้ เฮ็ดมานี่สิบ่ได้โยกนิดหน่อยได้ ลงได้ยัง
เบิ่งจักนาทีนะเบิ่ง
เออได้แล้ว
สบายสร้าง มันสำเร็จ
สร้างให้ลูกผู้ไว้ขึ้น
พอแล้วเอาขึ้นนะบัดนี้นะ
ฮึบฮึบพี่น้องไอ้พวกกำลังยอเลย
ยับเข้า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  ยับเข้า ยับเข้ายับเข้า
ฮึบฮึบ
ยับเข้าเอา ยับเข้า
เดี๋ยวว่าอะไร โยมาทางนี้เลย ไปนั่นกันมันเรื่องหมดพุ่นละ ไปพุ่นละ
เอาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องบัดนี้เนาะย่อได้ เสาต้นหนึ่งก็หลายคนพี่น้องหนักเนาะ
เท่คู่นี่แม่นเนาะ คู่เทข้างบ่ เอาไม้ห้องหาในห้อง
บ่ได้ล็อกมันแล้วมันลอยลง
เราเด้อ
แต่มื้อนี้อันไปได้สามงานแล้วเนาะงานนี้คืองานที่สี่
หนึ่งมาดูเป็น
มื้อเช้านี่ขึ้นเฮือนใหม่เนาะไปขึ้นเฮือนใหม่หลานแล้วก็ ขึ้นห้านใหม่
จ้างก็
แล้วก็ไปขึ้นห้องการใหม่
พี่น้องเนาะเสาก็งามงาม
นี่ของใหม่ๆมื้อนี้น่ะ
ลุงวงอยู่ <laughs> เป็นเตียกลุงวง
ดินเด้อ
เอาอันนี้คือบ่เอาขึ้นกับพุ่นจ้ะ ดีบ่
ขนมเบง ขนมเบงตั้งอยู่รุม
ตั้งในดินนั่นแหละเป็น
สบายดีเด้อราตรีสาวลาว
สบายดีนึง
โอ้ยคือมาเป็นขาเป็นป้าแท้
สบายดี
ขึ้นจับเลย
ห้ามบ่เห็น
สบายดีเด้อปะทอง
ปลาเลย เลยขึ้นจับเลยปลา
สบายดีเด้อแม่ตัวเนาะ
สบายดี ชอบเข้าหูบ่
สบายดีเด้อ
เอาละดูนี่มีชื่อ
ตอนนี้ทาง นายสร้างเพิ่นก็ยกขึ้นแล้วเนาะเพิ่นกำลัง
แล้วก็ บ่ได้สั่นมา
โอ้ยเป็นสร้างบ่เป็นสร้าง
ไม่มาค้ำ
ยกแล้วยกแล้วแล้วก็จะไปกระจับระดับเป็นบ่จับแนวเที่ยงเป็นบ่
โอ้ยแบบนี้แหละ
ยกได้ไวๆพี่น้องเนาะหลายคนสวยกัน
แต่
ไปเพิ่น
เสาอันหนึ่งก็หนักหนัก
ตั้งเสาแล้ว
ดอก คนสร้าง
อันนี้
คน
เพิ่นเฮ็ด
เพิ่นตั้งซื้อ
เบ้านะ
อืม
มันบ่ได้ดอกมันก้าวติดอยู่
แล้วก็ที่ใส่ เทปูนใส่แล้วก็
เอาขึ้นหมดทุกเสาเลยติไอลี
ขึ้นมาเลยเหรอ
ยามมีคนช่วยนี่จะหน่อย
บ่ขึ้นมาเลยเลย
สามคน
สบายดีเด้อปัสแสง
ตั้งขึ้นไว้
โดยสบายดีเพราะว่าขนาด บ่เอาขึ้นมื้อนี้แล้วยันมีไผช่วยบ่ ขนาดนี้หกคนบ่ห้าหกคน
ขึ้นเอาขึ้นเออแม่นเลยเอาขึ้นตั้งไว้เจ้าจ่ายไว้จ่ายไว้
เอาขึ้นบัดเดียวเลยเนาะ
ไม่ใช่ว่าซิกเอาบัด
สร้างเวียดเพิ่นก็กำลัง
หนักซ้ำ อ้าวบ่แม่นบ่อันเพิ่นเทปูนลงก่อนเพิ่นจั่งตั้งบ่แม่นเนาะ เทอยู่เทิงบ่
เจ้าได้มันหนัก
อืม <laughs>
เฝ้าเลย
คิดว่าจะสิมาทันว่าเอาปะนางมานำเด้อบอกอาแจ้งจะมาแล้วเอาปะนางมานำเด้อ
ค่อยอันนั้นมันจังซี่น่ะของ่าย อยู่เฮือนหันสร้างเขาก็สิมาเฮ็ดอันเล่นเสาเพราะว่าตั้งแต่มื้อขึ้นเฮือนนั่นเฮ็ดยังบ่แล้วแต่ว่า พากันขึ้นก่อนหั้นนะแล้วบัดนี้ล่ะเขาเข้ามาเฮ็ดคืน
อืม
ถ้าปกติเขาเทอันนี้ตีมาก่อนบ่แม่น หรือว่าบ่เทก็ได้หรือว่าแนวใด
เอามา
ถ้ามีทันว่าสิเทกันเปื้อนหั้นแหละแล้วสร้างว่าบ่เทก็ได้เพราะว่าเราสิมาจับระดับเอาตรง
โดยโดยโดย
บ่ได้เอากล้องยาว
แม่ก็ไปวางกล้องใกล้สร้าง ก็ไก่เติบ
เอาไม้ครึ่งไว้เนาะ
ไม้เพิ่นยาวเนาะ
แป๊บอยู่แม่ตู้มาหาประตูเป็นตู้กับปะนางก่อน เอานั่งก่อน <laughs> เมื่อยยืนเลย
เบิ่งมันก็คือเป็นหนังใหญ่เนาะ
ถูกไปนั่ง
แม่เราก็ว่าว่าโอ้สาวเจ้าเอาใหญ่งามอีหลีว่ะ
หน้าเท่าไหร่นะปลาแซงไง
หน้า15
เสาหนาใหญ่พี่น้อง
สาวหน้าใหญ่
ใหญ่เลยนะ
<laughs> งามครับ
ใหญ่ขนาดสุตังเลย โอ้หนา บ่เถียง
<laughs> เอสาคือมายืนอยู่คนเดียวแท้นี่
อืม
<laughs> ซื้อเลยค่ะตั้งกล้องนะหรือยัง
ยัง
คือว่าไปซื้อใส่ตัวอันนี้แหละพี่น้องเพิ่นนี่
แม่น
อันนี้มันอันนั้นแล้วไปซื้อใหม่แล้วแหละ
แม่นแต่ว่าให้พาพระเวลาลงไปตลาดใหญ่
อืม ไปซื้อตลาดใหญ่นี่
แม่น แต่ว่าเวลาว่ามันไปซื้อตลาดใหญ่มันแพงว่าไปต้องได้สั่งเอามันว่ามันถูก
ก็มันก็บ่ได้แพงแหล้วพอซื้อได้อยู่เราก็ไปซื้ออยู่หั้น
แม่น แม่น
นี่ติ
ฮะ พูดได้ไหมตัวแสนปลายก็มี 200,000บ่แพงดอก
แม่น แต่ว่าอันนี้ก็ซื้อประมาณ150,000ซื้อว่าบุญถา
สั่งเอาบางทีเราก็ได้ให้ค่าส่งบางทีหั้นนะ
แม่น
บางทีก็บ่ได้ให้บางบ่อน
แม่น
มีเก็บปลายทางเดะ
แม่น
ถ้าว่าสั่งเอาก็บางที
ที่ว่าสิไปสั่งอนุสิทธิ์ให้อนุสิทธิ์นั่นหามาให้
อืม โดย
ว่าแล้วก็
วันนี้พี่น้องเพิ่นนุ่งแบบ
ใส่เต็มชุดเลยพี่น้องเลย
นุ่งซิ่นแบบว่าสุภาพแรงมื้อนี้อาสา
แม่นสุภาพแห้งเนาะ
บ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้
แต่ว่าก็มานี่แหละ
มาเบิ่งเพิ่นตั้งเสาย่อเสาแหล้วเนาะ
แม่นมาย่อเสาซอยเพิ่น
มาอันมื้องามยามดีซ้ำ
แม่น มามือค้ำมือคูนเพิ่นนั่นแหละ
โดย หลายคู่หลายคนย่อช่วยกันพี่น้องเอ้ยถ้าว่า น้อยคนมันก็ย่อบ่ได้เนาะอาสาเนาะ
แม่น
มันหนักพี่น้องเอ้ยเสาเดียวก็พอแรงแหละ
ชาวนา15
ผู้วงนี่ได้เสางามอีหลีซะ
ชาวนา15
โดย ยังหลายเสาพี่น้องเอ้ยที่ยังบ่ทันย่อขึ้นหั้นนะหลายแรง
เออ
เนาะ ช่างเพิ่นก็กำลัง ลงมือเพิ่นอันตั้งเสาก่อนจั่งเทเนาะ
แม่น
เพิ่นเทใส่อยู่ทางเทิง
แม่น
มื้อนี้วันพุธนี่วันพุธนี่2 ทุ่มที่จริงงานมันก็4 ทุ่มแล้วนี่มันหักไปตอนแรงแล้วเขาใช้ จะเบิ่งอยู่วันจันทร์ จะเบิ่งอยู่วันจันทร์ วันจันทร์ตอนเช้า
ได้แล้วบัดนี้
วันจันทร์หันก็8 โมง 25 8 โมง 25ค่ะ
คือใส่น้ำหลายโพดบ่ ขุดยากเลยใส่น้ำหลายเกิน <laughs> ใครแต่บรรยากาศเป็นใจเด้อพี่น้องมื้อนี้บดคักอีหลีเนาะเหมาะสมอยู่ดอกเพิ่นย่อเสาก็ได้ ก็สมว่ามื้องามยามดีอยู่ <laughs> ช่างก็ฮักกะย่อช่วยกันเอ้ยเพิ่นเอิ้นเสาขวัญนะพี่น้องเนาะทางฝั่งลาวเรานะ เพิ่นย่อเสาอันนี้ขึ้นก่อนหมู่เลยหั้นนะ เสาตัวอื่นนะแบบไว้ทีหลังพี่น้องที่สำคัญคือย่อเสานี้ขึ้นก่อนประมาณนี้เนาะ เพิ่นย่อขึ้นช่วยกันก็สู้สิว่าได้อยู่เนาะเราว่าเนาะ ถ้าว่าย่อ
ยอกินเบิดดีแล้ว
ถ้าว่ามีแต่ซุมเพิ่นก็คงสิบ่ได้ เพราะว่ามันหนักเนาะแต่ละอันก็
เนาะห้องน้ำก็ลงเรียบร้อย
โดย
สามถอเลย
ยังคุมเดียวนี่แหละพี่น้อง
เต็มเจตาเลยเนาะ
เพิ่นแช่น้ำหลายเกิน
เจตาก็สามถอพี่น้องเลย เอาดินทมลงไปแล้วบาด ถ้าแข็งขนาด
บรรยากาศคักเนาะไอ้สามื้อนี้เนาะ
แม่
อ๋อติโต
เบิ่งน้องเบิ่ง
คันน้องเบ้งเพิ่นก็แม่นอยู่ลุ่มเนาะพี่น้องเป็นคันหานี่ แต่ว่าเพิ่นเอาขึ้น มีแต่ใบโพธิ์ใบหยังเพิ่นเอาขึ้นเทิง
เออแล้วก็นี่กระปูใหญ่มาพร้อม
อ๋อ เพิ่นเมื่อมาเอาจักบ่ผัวเจ้านะ
อืม
อ๋อบ่มีจักตัดเนาะ
ซื้อแต่ว่ากันสิตุบกระต๊อบมันนี่เราไม่ได้ทุบ
โดยโดย
ซื้ออันนั้นเล็กตะปูนะ
อืม คุ้มนี่งามเด้อคุ้มนี่ <laughs> ขุดซ่าๆดีมันจะงาม สุดท้ายเพิ่นก็เลยแป้งพี่น้องเอ้ยแป้งคือเก่าหั้นแหละ เพราะว่าเราขุดเราก็บ่รู้ระดับของมันคุ้มเพิ่นก็ต้องเอาแบบให้มันเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เพิ่นย่อเสาพี่น้องเอ้ยเนาะย่อเสาขวัญขึ้นก่อน มันก็ยังหลายเสาอยู่ดอกอันที่ว่าสิย่อหั้นนะ ที่สำคัญก็คือย่อเสาตัวนี้ขึ้นแล้วก่อนเนาะ โดยเอาสบายดีก่อนเด้อสะทอง โดย ผู้คำผู้กันเนาะหลายคู่หลายคนมาย่อเสาใส่กัน เอาสบายดีเด้อ <laughs> มาย่อเสาใส่กันพี่น้องไอ้พวกตู้เพิ่นกันเนาะ โดยเอาคลิปนี้ก็ขอจบคลิปก่อนพี่น้องค่ะพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะจากคลิปนี้น้องอาร์ตี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วสบายดีสบายดี